หน้าลำไส้
นี่หมดไปวันนี้ไปครับ
สบายดีครับ โอ้ย
สวัสดีครับ
อยากจะหดวันนี้มีไหมเนี่ย
อยากหอบหนักๆครับ
เยี่ยวจะรั่วแล้วค่ะ
สู้ครับสู้มาทำสารคดีนะครับ
ทอดแห่ไหมทอดแห่กลางถนนไหม
เต้ง โอเคไหม
โอเค แต่อย่างนี้ยังเด็ก
เอ้ยโอเค ข้างหลังเป็นไงข้างหลังเป็นไง
สบายชิวๆอ่ะ
3 กิโลถึงครับผม เซป่องไลหากันมาจัง ทางดีๆไม่ไป ทางแบบนี้ชอบจัง นี่คือหน้าฝนสภาพจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้ามาให้ดีถ้ามาช่วงเดือนพฤศจิกายน
ติดขวางอยู่หยุดก่อน จะได้ไม่ต้องถอยไกล
เอ้าแล้วจะไปไงอ่ะ
ไม่รู้
เออ โอ้รถขวางทางแล้ว น้ำตกอยู่ข้างหน้าเราอีก2 กิโล ไงพี่ใหญ่โอเคไหม ได้นะ
ใจเหียติ้งยิ่งนัก
ได้นะ
สากระใจเหียติ้งยิ่งนักเขาบอกเขาดู YouTube มานานแล้วเจอตัวจริงแล้ว
พี่ใหญ่เรา
ๆไปแล้วที่แรกให้ต้องนอนนี่นะไปอ่ะ หนาวอ่ะจ๋าโอ้ยเนี่ยนะ